เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นค้อนโนบาระนะครับเป็นอาวุธใหม่ Free Fire นะครับก็บอกได้คำเดียวนะครับว่าค้อนโนบาระเนี่ยเป็นอาวุธที่โคตรแรงโคตรโกงในตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะพามาดูการอัปเดต patch ใหม่นะครับว่ามีอะไรบ้างครับอันนี้ก็จะเป็น Free Fire X กับโกโจนะครับก็จะมีพวกพลังไสยเวทนะครับข้างล่างเลยนะครับก็จะมีประมาณ 5 ตัวอย่างนะครับก็จะเป็นข้างล่างเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกอาวุธพิเศษนะครับอย่างเช่นค้อนโนบาระนะครับนี่เป็นตัวของเขาเรียกว่าตัวยอดฮิตเลยนะครับสำหรับค้อนโนบาระนะคนดูบอกได้คำเดียวว่า damage โคตรแรงเล่นโคตรง่ายนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าสำหรับเฟส skill ที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเฟสถึกนะคุณผู้ชมโอเคไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องร้านนี้เลยขั้นเทพบริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกเติมไวและยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็โดดมาที่เขตบิมาสกินะครับแล้วมาพร้อมกับโกโจนะนี่เป็นไงมาโดดมาแล้วก็จะมาหาบ้านก่อนนะครับนี่บ้านที่เราจะลงก็จะเป็นบ้านนี้นะบ้านไม้แต่เราไม่ฟาร์มเราไปฟาร์มบ้านหน้าเฮ้ยโอเคเดี๋ยวฟาร์มของกันก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่เราได้ยาใหญ่มานะครับเดี๋ยวเราจะฟาร์มปืนกันไปก่อนนะครับรู้สึกว่าเมืองนี้น่าจะมีคนนะในเกมนี้คือผมกดมาโซโล่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูนะครับสำหรับค้อนโนบาระนะครับว่ามันจะโกงขนาดไหนนะครับเห็นตาม TikTok นี่คือแบบคนเล่นโคตรเยอะเลยนะครับนี่โอเคมันสามารถใช้ได้ก็ตั้งแต่เมื่อนี่เลยนะครับเป็น50นะครับไอตัวนี้มันคือโทเค็นอะไรไม่รู้นะครับมันสามารถเอามาอัปเดตหรือว่าใช้กับ เขาเรียกว่าพลังได้นะครับคุณผู้ชมเฮ้ยข้างหน้ามีคนว่ะตัวนี้ยังไงนี่ยิงพื้นไปหนึ่งทีโชว์ step นะเดี๋ยวในเกมนี้เราจะโชว์ step การเล่นค้อนเป็นหลักนะครับว่ามันจะโกงขนาดไหนวันนี้ก็ปาระเบิดไปก่อนเฮ้ยเหมือนจะมีเสียงเท้ามานะครับคุณดูตอนนี้อ้าวเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเราเล่นเซตถึกนะเราไม่ต้องกลัวมาดิมาดินี่ไงโอ้โหสองทีร่วงโอ้โหดู damage โคตรแรงนะเมื่อกี้ดอกละ100กว่านะครับคือนี้ตอนนี้ก็คือเราเป็นเลเวล2นะครับถ้าเป็นเลเวล3มันจะใช้โทเค็นอยู่ที่ประมาณ100โทเค็นนะครับก็คือโทเค็นหามาจากไหนล่ะครับพี่ก็ทำการยิงศัตรูได้นะครับหรือไม่ก็ เก็บเอาตามพื้นนี่รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีคนแบบนี้ยังไงถือค้อนมานะครับเอาค้อนโนไปละมาดิน้องมาดิสองทีล่วงไม่ทันได้ตั้งหลักนะครับ <laughs> เฮ้ยโหมี Desert ด้วยเหรอโอ้ยอันนี้น่าจะอ๋อเป็น Desert จับเวลานะครับอันนี้น่าจะเป็นจำกัดเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอ้ย ปรับใหม่นี่รู้สึกว่าน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมก็จะมีปืน Desert มาด้วยนะสำหรับใครที่สายยิงหัวนะหรือว่าจะเป็นสายไฮไลท์ก็ Desert นี่ โอเคตอนนี้เราอัพค้อนโนบาระเป็นเลเวล3แล้วนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเรานี่มันสามารถเก็บตามพื้นแบบนี้ได้นะครับถ้าเราเจอมัน drop นะ มันก็จะได้มานะครับผมก็จะซื้อเกาะไปก่อนตอนนี้ก็คือเกาะโคตรบางนะครับ คือเล่นแทนเป็นปืนชาร์จเฮ้ยข้างหน้ามีคนยังไงใจเย็นน้อง โอเคเดี๋ยวพันยาก่อนไอตัวนี้ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเลยมาดิมาดิมาดิ2 วีล่วงโอ้โหโคตรแรง
Triple kill.
เป็นไงผมเกือบตายมาดูเกาะโอ้โหเกาะเกือบพังนะครับคุณผู้ชม ก็คือว่าปืนนี้เอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นอาวุธที่ระยะ ผมไม่เคยเล่นระยะไกลนะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นระยะกลางระยะกลางระยะใกล้นะครับสำหรับตัวของค้อนโนบาระนะครับเพราะว่าเวลาเราปาเนี่ยมันจะเป็นพวกตะปูนะตะปู3ดอกนะครับออกไปหาศัตรูนะครับแต่ผมไม่เคยเล่นระยะไกลเลยนะยิงไม่ใช่หรอกปาไม่โดนนะครับ ผมเล่นแต่ระยะใกล้ๆนะครับก็คือระยะจูบเลยนะก็จะเป็น damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับเมื่อกี้ก็สังเกตไป เห็นไปแล้วนะครับคุณดูก็คือ100กว่านะถือว่าใช้ได้ มาเดี๋ยวเราข้างหน้า ข้างหน้ามีคนและ เองอันนี้มาแบบนี้ระวังร่วงนะน้อง นี่โอ้โหหัวแตกเรียบร้อยโอ้โหไอตัวนี้ไม่รู้นะครับว่าเจอบอทหรือเปล่านะครับคุณดู
Quadra kill.
ผมก็ เขาเรียกว่าไงมันก็อาจจะมีบอทบ้างคนบ้างนะครับแต่ผมเชื่อเลยนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยเราจะเจอคนเยอะกว่าบอทแน่นอนนะครับนะ ก็เราได้มา4 kill แล้วตอนนี้คนก็เหลือประมาณ17คนนะอันนี้ก็จะเป็นเลือกพลังได้นะครับสายเวทของเรานะสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าถนัดแบบไหนนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ เราสามารถเก็บโทเก้นไปแลกได้นะนี่ มันก็จะมีหลายอันนะครับมีค้อนแล้วก็มีพลังสายเวทนะครับนี่เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะมีหมัดมีอะไรมีแมลงหวี่แมลงวันด้วยเนี่ยเฮ้ย มีแมลงหวี่แมลงวันด้วยว่ะ มาตอนนี้เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้เรายิงไปด้วย VSS โคตรเจ็บเราใช้พลังเลยนะครับนี่ตัวนี้ปาลูกบอลม่วงไปนะครับกำจัดเอ้ยหนีหนีเฮ้ยมันหนีว่ะเดี๋ยว เราเข้าไปเล่นเลยนะครับ คือเราจะโชว์ step การเล่นค้อนโนบาระนะครับตอนนี้ก็คือ set skill ดูโล่ผมดิก็คือโล่แบบว่าโคตรเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปบวกนะครับมาข้างหน้าน่าจะมีประมาณหลายคนอยู่อะกำลังยิงกันแบบโคตรนัวนะครับตอนนี้ยังไง เดี๋ยวเราจะเข้าไปแจมนะครับอ้าวไอ้หนุ่มกำลังตั้งไอ้วอลอยู่เหรอนี่ไงแบบนี้ก็ล่วงไปหนึ่งโอเค ยังไงข้างหน้ามีคนมาดิมาดิมาดิเรียบร้อยล่วงโอเคข้างหน้าใจเย็นใจเย็นมาดิเฮ้ยยังไงยังไงไอตัวนี้มันเป็นงานว่ะเดี๋ยวเราถอยก่อนถอยก่อนให้โล่มันเขาเรียกว่าไงให้โล่มันได้ค่อยๆเด้งมานะครับ เดี๋ยวเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมันน่าจะวิ่งมาทางนี้นะครับเดี๋ยวเราดักเลยดูป้ายดูป้าย วันนี้ยังไง ขอเราเลเวล3มาดิต่อให้ใช้ปืนนะน้องเป็นไงโอ้โห มาตาฟ้า ต่อให้ใช้ปืนก็เอาพี่ไม่ลงนะ ของดี Free Fire นะครับคุณผู้ชมไหนใครเล่นเป็นหรือว่าใครเล่นโหดก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับ แล้วผมก็มาพร้อมกับชุดโกโจนี่หมดไป 4,000 เพชรนะครับคุณผู้ชมถือว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะ เฮ้ย โดนคนยิงเดี๋ยวเฮ้ยนี่มาดิโอ้โหโดนหัวไปเม็ดนึงยังไงรู้สึกว่าน่าจะเจ็บจัดนะเองห้าวจังหวะไอ้น้องจังหวะนี้ ปาระเบิดไปเม็ดนึงปาไปอีกเม็ดนึงยังไง อย่างนี้ตั้งไรวอไป เองรู้จักคอนโนบาระหรือเปล่าอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องเข้าไปชาร์จครับเฮ้ยข้างหน้ามีคนเฮ้ยมันเรียกเรียบร้อยคนดู มันเรียกเข้าไปอาณาเขตนะครับเมื่อกี้คือไอ้ที่เหลืองๆไม่ใช่เลยนะครับมันเป็นคาถานะเดี๋ยวเราจะยืนรอดักแถวนี้แหละคือมันจะมี1คนนะครับคุณผู้ชมที่จะต้องออกมานะก็คือมันจะสามารถชนะได้1คน เดี๋ยวเรารอแถวนี้แหละ รอดักเขาเรียกว่ารอดักหวานๆเฮ้ยศพนี้ไม่มีอ่ะศพนี้ยังไงมาดิค้อนเอาค้อนไปดิเอาตั้งไอ้วอลแบบเอาเสียชีวิตโอ้คุณผู้ชม เฮ้ยเสียชีวิตเฉยเลยแม่งโดนหมอกตายโอ้โหเสียชื่อหมด เกือบได้คิวแล้วเมื่อกี้ มาตอนนี้เราได้มา7คิวแล้วนะครับผู้ชมก็คือแบบว่าคนยุบไวมากเลยนะก็มีส่วนนะครับที่จะเป็นบอทนะก็ในคลิปนี้ก็อาจจะต้องดูแบบว่าเพลินๆไปนะครับคุณดูไม่ต้องจริงจังอะไรมากนะครับสำหรับแรงของพี่นะก็ผมมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับว่าค้อนโนบาระเนี่ยมันโกงขนาดไหนนะครับไม่ได้แบบว่ามาโชว์ว่าเฮ้ยมัน 1-4 ได้อะไรนี่มันเกินไปนะ ก็เป็นอาวุธที่เอาไปเล่นสนุกๆได้นะครับเป็นสีสันในเกม Free Fire นะครับมาตอนนี้เหมือนจะมีคนเขาเรียกว่าไงอ่ะกำลังใช้ Air Drop อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป เอาค้อนโนบาระทุบหัว โหดเกินมาดิยังไง โอ้โหกำลังยิงกับใครอยู่วะจังหวะนี้กำลังนัวแบบนี้เมื่อใจเย็นน้อง อันนี้ยังไงแล้วมานอนแบบนี้ก็ล่วงดีครับ เจอค้อนผมปาหัวไปทีนึง เขาให้มายิงเองมานอนได้ไงเนี่ยไม่ได้อยู่ชายแดนนะ ยังไงจังหวะนี้มาพันยาไปแล้วโหเหมือนจะมีคนอยู่ข้างล่างด้วยครับเมื่อกี้น่าจะเป็นงานนะไอตัวเนี้ยมันยิงโคตรแรงเลยดูดิอันนี้น่าจะเป็นคนนะคุณผู้ชมอันนี้ตัวนี้มันน่าจะใช่บอทเราจะค่อยๆเล่นไปนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูช่องพี่เป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะ เมื่อกี้แม่ผมใช้ skill นี้ไปนะครับกลางอาณาเขต ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรเรียกวิญญาณนะเมื่อกี้แต่คนมันอยู่ไกลเกินนะใช้ไม่ค่อยเป็น เราเจอรถนะครับอันนี้จะเป็นรถ เขาเรียกว่าไง Lamborghini ไม่ใช่ดิรถสปอร์ตนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถเข้าวงนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือวงบีบแล้วเดี๋ยวเราจะต้องรีบเข้าวงก็คือวงเหลือประมาณคนเหลือประมาณ4คนนะครับเราจะได้ที่1หรือเปล่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับมาเกมนี้ยังไงแซงด้วย Lamborghini ไปแล้วกันเฮ้ยมันยิงรถผมว่ะเดี๋ยวใจเย็นนะน้องเดี๋ยวเองได้ตุยแน่ไม่มาพร้อมบวกนะครับผู้ชมตอนนี้เหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนบ้านนะครับน่าจะเป็นตัวเมื่อกี้นะที่มันยิงผมนะเดี๋ยวเข้าไปวันนี้ยังไง กดโล่เลยนะดูโล่ผมพร้อมบวกค้อนเอาค้อนไล่เอาค้อนไล่ฟาดเอาค้อนไล่ฟาดนี่โอ้โห เลือดไม่ยุบ <laughs> โคตรโหดนะครับ เดี๋ยวเราจะเหลือคนเดียวนะคุณผู้ชมน่าจะเหลือตัวสุดท้ายนะครับตอนนี้โอ้โห โคตรตึงเรียกไปก่อนเผื่อมันจะอยู่ในบ้านนี้เรียกมันหนึ่งหนึ่งแม่งเลย เฮ้ยใจเย็นน้องโอ้ my gosh ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหเกือบล่วงเมื่อกี้ นี่น่าจะเป็นคนเหมือนกันแหละอันนี้ตัวนี้ไม่น่าจะใช่บอทนะครับมายังไงยิงโคตรแรงนะแต่บอทสมัยนี้ก็คือยิงแรงนะครับดูไม่ออกเลยนะครับว่าจะเป็นบอทหรือจะเป็นคนนะคุณผู้ชมตอนนี้ยังไงเราต้องเล่นด้วย VS แล้วล่ะระยะไกลแบบนี้โผล่หัวมามันก็เรียบร้อยดีครับหัวแตกมาตาฟ้า เป็นไงครับคุณดูนี่สำหรับค้อนโนบาระนะครับก็จะเป็นอาวุธใหม่ Free Fire นะครับเป็นไงนี่ดูผมบวกมา60นะครับนี่ rank Diamond 3นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับอาวุธใหม่ Free Fire นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าโกงอยู่นะ ถือว่าโกงใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นพวกคาถาอะไรอย่างเงี้ยใครที่ชอบเล่นคาถาไหนก็ลองไปหาเล่นกันดูได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ